ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูหนาว ถ้าเราไปห้างสรรพสินค้าเราจะไปเจอหอมแดง หอมแดงนี้ก็จะงอกหน่อทุกห้างเลยนะคะ ลองเข้าไปดูนะคะ นี่ แม่มะลิซ้อนไปซื้อมา จะงอกหน่อออกลักษณะนี้นะคะ เนี่ย ถ้าเราเห็นหอมแดงงอกหน่อออกลักษณะนี้หนีงอกในถุงเลยนะคะ เรารีบซื้อมาเลยค่ะ แล้วมาปลูกถ้าคนในเมืองนี้ก็ปลูกใส่กระถางได้นะคะ ปลูกใส่กระถางตั้งแต่กระถางหกนิ้วขึ้นไป ปลูกแล้วเราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ได้ เราก็เก็บกินใบนะคะ ลอกใบกิน แล้วก็เก็บหัวไว้ทำพันธุ์ค่ะ ไว้ทำพันธุ์ไว้กินหัวก็ได้นะคะ เนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ งอกหน่อ เดี๋ยวจะคัดออกมานะคะ คัดออกมาแล้วนำไปปลูกค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอา ใส่นี้ดีกว่านะคะ แล้วก็คัดออกมา สำหรับตัวที่ถ้าเราอยากปลูกเยอะๆ ตัวที่ไม่งอกหน่อก็สามารถปลูกได้นะคะ ถ้าเราไปปลูกเนี่ยช่วงฤดูหนาวเขาจะงอกเร็วมากนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะเก็บหัวเก่าๆไปปลูกนะคะ จะปลูกสักสองกระถาง กระถางละ หก หกหัว นะคะ กระถางแปดนิ้ว หกเจ็ดหัว อ่ะ เจ็ดหัว อันนี้ก็เก็บไว้กินค่ะ คั้นออกมาแล้วนะคะ หอมเนี่ย ถ้าจะปลูกแล้วให้ใบที่งอกออกมาสวยนะคะ ถ้าเราต้องมาตัดจุกตรงนี้ออกเนี่ย ตัดจุกตรงนี้ออกนะคะตัดออกนิดๆ ตัดปลายจุกออก ถ้าเราไม่ตัดปลายจุกออกนะคะ เวลา เวลาต้นหอมงอกขึ้นมาเนี่ย จะไม่สวยค่ะ ดังนั้นต้องตัดปลายจุกออกทุกหัวเลยนะคะ เดี๋ยวจะตัดปลายจุกให้ดูนะคะ เวลาตัดอย่าตัดเยอะนะคะ ตัดตรงปลายนิดๆค่ะ เนี่ยดูแม่มะลิซ้อนตัดค่ะ ถ้าเราไม่ตัดจุกออกนะคะ เวลาต้นหอมงอกขึ้นมา เนี่ยเขาจะงอกต่อยอดจากตัวนี้ แล้วใบก็จะงอๆแบบนี้นะคะ ไม่สวย ไม่สวยแล้วก็ไม่งามค่ะ บางครั้งเราจะเด็ดใบกินใช่ไหมคะ ลอกใบกินเนี่ย เราต้องตัดจุกออกแบบนี้ ตัดออกเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้ต้นหอมนี้งอกง่ายค่ะ นี่นะคะ เขาจะงอกขึ้นมาตามนี้ตัดจุกออกแล้วทุกหัวค่ะ เนี่ยพร้อมปลูกได้แล้ว เดี๋ยวพองอกขึ้นมาต้นหอมจะสวยมากเลยนะคะ ปลูกหอมลงกระถางหกนิ้วค่ะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำนะคะ ดินที่ใช้ปลูกต้องผสมก่อนค่ะ ดินร่วนหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบดำหนึ่งส่วน ใส่กาบมะพร้าวสับนิดหน่อยค่ะ ถ้าใครไม่มีปุ๋ยหมักก็ใส่ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ วิธีปลูกหอมแดงใช้ส่วนที่เป็นรากจิ้มลงดินค่ะ กลบดินนิดนึงนะคะ กลบบางๆ ไม่ต้องเยอะค่ะ รดน้ำทุกวัน วันละหนึ่งครั้ง จะเช้าหรือบ่ายก็ได้ แล้วยกกระถางไปวางไว้บริเวณที่มีแดดจัดเลยนะคะ ไม่ต้องวางไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดรำไรค่ะ เพราะว่าหอมแดงชอบแดดจัดตั้งแต่เริ่มปลูกเลยค่ะ ผ่านไปสามวันหอมแดงก็งอกแล้วค่ะ หอมแดงปลูกครบ สิบห้า วันค่ะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ ลำต้นแข็งแรงตั้งตรง เพราะว่าหอมแดงตากแดดจัดตลอดทั้งวัน ถ้าหอมแดงอยู่บริเวณที่มีแสงแดดรำไรหรือว่าแสงไม่เต็มที่ แดดไม่เต็มที่ หอมแดงก็จะอ่อนแอลำต้นไม่แข็งแรงค่ะ หอมแดงค่ะ สวยมากเลย คราวนี้จะปลูกไว้ทำพันธุ์นะคะ จะไม่ถอนกิน เนี่ย เห็นไหม ถ้าเราจะกินนะคะ ปลูกไว้ทำพันธุ์ เราก็สามารถกินใบได้ ลอกใบข้างล่างกินค่ะ อีกประมาณ สิบ วันก็จะลอกใบข้างล่างกินได้แล้วนะคะ ใบข้างล่างหรือว่าใบหอมที่หักพอหอมแดงเนี่ยอายุเยอะๆ ใบเขาก็จะหักลง เราก็สามารถเด็ดใบที่หักเนี่ยไปทำกับข้าวกินได้ คงเหลือหัวของหอมแดงไว้นะคะ เราจะเหลือหัวไว้ทำพันธุ์จะกินเฉพาะใบค่ะ ช่วงฤดูหนาวนะคะ จะปลูกหอมแดงดีมาก ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวนะคะ หาหอมแดงมาปลูกกันค่ะ ขยายพันธุ์ได้ดีมากเลย เราปลูกไว้ทำพันธุ์ก็ช่วงฤดูนี้แหละค่ะ การให้ปุ๋ยหอมแดงก็ให้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารค่ะ ถ้าใครไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ให้ปุ๋ยคอกได้นะคะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ สอง สัปดาห์ต่อครั้ง ถ้าดินในกระถางยุบนะคะ เราก็ใช้ดินปรุงปลูกที่เราผสมนั่นแหละค่ะ เติมหน้ากระถางลงไปนะคะ และก็บำรุงด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ สูตรเข้มข้น ซึ่งแม่มะลิซ้อนได้ทำแล้วก็มาใช้กับหอมแดงค่ะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร ให้ราดรดทุกๆ เจ็ด วันค่ะ และทุกๆ ห้า วันก็ราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดิน ทำให้หอมแดงดูดซึมไปใช้ แล้วก็จะทำให้ลำต้นของหอมแดงแข็งแรงแล้วก็โตเร็วแบบก้าวกระโดดนะคะ หอมแดงมีอายุการเก็บเกี่ยว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย วันค่ะ เดี๋ยวครบอายุการเก็บเกี่ยว แม่มะลิซ้อนจะมาเก็บเกี่ยวหอมแดงให้ดูอีกครั้งนะคะ รอชมคลิปหน้า เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ คุณสามีได้พาแม่มะลิซ้อนไปขึ้นรถเที่ยวก็ไปแถวเขาใหญ่ค่ะ ก็ไม่ได้ไปในอุทยานนะคะ ก็ไปตรงหน้าเขาใหญ่ คนเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ ได้ยินแต่เขาประกาศว่า คนไทยเด็ก ยี่สิบ บาท ค่าผ่านประตูเข้าเขาใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท ต่างชาติเด็ก สองร้อย บาท ผู้ใหญ่ สี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็อากาศดีมากนะคะ เขาใหญ่ แล้วก็ภูมิทัศน์วิวก็สวยมากค่ะ และนี่ก็จะเป็นไร่ดอกทานตะวันนะคะ ที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้ค่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายใกล้ๆนะคะ ถ่ายไกลๆ ถ่ายรูปบนรถ ก็สวยค่ะ ดอกทานตะวัน แล้วก็ภูมิทัศน์ก็สวย ไม่ได้เข้าไปเที่ยวในเขาใหญ่ เขาใหญ่นี่ฝั่งโคราชนะคะ เนี่ยก็ขับรถชมวิวไปค่ะ คุณสามีเขาชอบขับรถเที่ยวแบบนี้ เขาชอบเที่ยวบนรถ แล้วก็พอเจอสิ่งสวยๆงามๆอยู่ข้างถนน คุณสามีก็จะจอดรถ แล้วก็ชะลอรถให้แม่มะลิซ้อนนะคะ ลงไปถ่ายคลิปนิดหน่อยค่ะ นี้ก็บริเวณเขาใหญ่เช่นกันนะคะ เขตเขาใหญ่ สองข้างทางนี้สวยมาก อากาศเย็นสบายค่ะขับรถมาสักพักนะคะ ก็มาเจอไร่ดอกกุหลาบข้างถนนค่ะ สวยมากเลยค่ะ กำลังออกดอกแล้วอากาศหนาวนะคะ อากาศหนาว อากาศเย็นสบาย ดอกกุหลาบสวยมาก บานสะพรั่งเลยค่ะไร่ดอกกุหลาบนี้นะคะ เกษตรกรรมเขาปลูกเป็นการค้านะเห็นไหมคะ เขาจะจ้างชาวต่างชาติมาเก็บ แปลกนะคะ เขาเก็บเนี่ย เขาไม่ได้เก็บก้านของกุหลาบนะคะ กิ่งของกุหลาบเขาไม่เก็บเลย เขาเก็บเฉพาะดอกค่ะ เป็นแรงงานชาวต่างชาตินะคะ ก็พูดไทยได้ แม่มะลิซ้อนก็ลงไปขออนุญาตเขาถ่ายรูป เขาก็บอกว่าให้ถ่ายเลย ก็ไม่ได้คุยอะไรมากมายค่ะไร่ดอกกุหลาบนี้สวยงามมากเลยค่ะ สุดลูกหูลูกตาแล้วมีหลากหลายสี แม่มะลิซ้อนชอบมากเลยค่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ หลังจากชมไร่ดอกกุหลาบข้างทางแล้วนะคะ ก็ขับรถกลับโคราชโดยขับไปทางวังน้ำเขียว วังน้ำเขียวยิ่งสวยค่ะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะคะสุดท้ายนี้นะคะ แม่มะลิซ้อนก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยค่ะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วย ฟื้นฟูสภาพดินป้องกันเชื้อรา น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช และก็ยังมีหน่อกุ้ยช่ายโบราณนะคะ ปลูกแล้วเก็บกินได้เป็นสิบสิบปี นอกจากนี้ยังมีต้นพันธุ์ผักปลัง ต้นพันธุ์วอเตอร์เครส ผักบิดญี่ปุ่น แล้วก็ต้นพันธุ์ข่าแดงน้อยนะคะ สนใจก็ทักมา แล้วก็มีผักต่างๆอีกมากมายนะคะ มากกว่า ยี่สิบ ชนิดนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ